สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมอ่ะสองคนอะไร
ได้นะ
โอเคเริ่มได้เลยค่ะ
วันนี้ครับเราสองคนมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
เราแนะนำตัวก่อน
อ๋อโทษโทษ
แนะนำตัวก่อนโอเค
ทักทายทักทาย
7 8 9 because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา
BUS
เป็นไงครับวันนี้มาสองคนเหงาไหม
วิคือถามว่าเหงาไหมก็ไม่เหงาครับเพราะว่าเพื่อนอย่าง10คนนี้เขาให้กำลังใจผ่านโทรศัพท์มาแล้ว
อ่า
ส่งข้อความมาแล้วครับ
ไม่แล้วขุนมีผมไง ผมเคยมารางวัลอวอร์ดคนเดียวก็เหงาอยู่นะจาก
ใช่ใช่
เออ
12เหลือแค่คนเดียวเงี้ยแต่ว่านี่มีกัน2คนก็แบบมีกันแล้วกันครับยังไม่เหงาครับ
เออ
มีพี่มีคุณมาด้วยครับนั่งด้วยกันก็ไม่เหงา
ใช่
แต่คือเพื่อนๆส่งกำลังใจมา
ใช่แล้วก็เหมือนเตรียมแบบลุ้นว่าจะได้รางวัลหรือเปล่าวันนี้ครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างการมาแบบร่วมงานวันนี้
คือบอกเลยว่ามันเป็นเกียรติมาก <laughs> เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เรามาคมชัดลึกครับ แล้วก็
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเรายังเป็นน้องใหม่มากๆในงานนี้ แล้วก็เอาจริงๆแอบทำตัวไม่ถูกกันหน่อยด้วย แล้วก็มีพี่ๆมีฟุตมาด้วย แล้วก็มีพี่ผู้ใหญ่มาด้วยก็เหมือนแบบแนะนำพวกเราให้เราถ้ารู้สึกไม่เก่ง
ครับใช่ครับไม่เกรงครับ
ตอนนี้ เก่งอยู่เปล่า
ตอนนี้เก่งอยู่นิดนึงนะ
อ่าค่ะวันนี้เรา
อย่างเมื่อกี้ลุ้นรางวัลเป็นยังไงบ้างอะตอนลุ้น
ก็เอาจริงๆอ่ะรู้สึกว่าเหมือนพออยู่กับพอเข้ามาในสาย T-pop อะครับมีหลายวงมีหลายศิลปินมากที่แบบว่าได้เข้าชิงในวันนี้รู้สึกว่าเอาจริงเป็นเกียรติมากเพราะเราเป็นน้องใหม่ในวงการด้วย แล้วก็
ใช่
บอกว่าเพิ่งผลิตผลงานออกมาใหม่ๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ผลงานเราได้เข้าชิง แล้วก็ได้ร่วม เข้าชิงกับพี่ศิลปิน
ครับเพราะพี่ๆศิลปินทุกๆคนที่เราได้ร่วมเข้าชิงด้วยก็แบบเก่งมากๆเลยแล้วก็หนึ่งในรางวัลที่เราได้เข้าชิง LYKN ก็ได้รางวัลไปก็แบบว่าดีมากๆ
ใช่ เพื่อนผมอยู่วงนั้นครับทุกคน
อ่า
วงผมเก่งมาก
อ่าฮะ
ครับ
ครับผมขอแสดงความยินดีกับ LYKN ด้วยนะครับแล้วก็
ขอไปดีกับ LYKN ด้วยครับ
พี่ๆทุกๆคนที่ได้เข้าร่วมชิงในทุกๆรางวัลครับ
ครับผม เอาง่ายๆคือเหมือนศิลปิน T-pop ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน T-pop หรือศิลปินไทยก็ตามคือแบบ inspire ให้เราผลิตผลงานออกมาใหม่ๆเรื่อยๆครับผมก็อยากขอบคุณแล้วก็แสดงความยินดีกับทุกรางวัลที่ได้ในวันนี้ครับ
ใช่ครับ ครับ
จริงๆพวกเราเพิ่งเดย์เลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะแบบว่าเราก็มีเข้ามีทั้งชื่อเข้าชิงมีทั้งได้รางวัลด้วยเออเป็นยังไง
ผมแบบมัน สำหรับผมแล้วนะก็รู้สึกเร็วอยู่รู้สึกเร็วมากๆเลยแต่ว่า พวกเราก็จะไม่หยุดพัฒนาครับเพราะว่าจริงๆตอนนี้พวกเราก็มีเพลงออกมาได้4เพลงเอง ก็ โรดแมปของพวกเราก็ยังอีกยาวไกลครับก็ตื่นเต้นมากๆที่ทุกๆคนจะได้ดูผลงานในอนาคตของพวกเราครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าพอเวลาเหมือนแบบหลายๆคนนะอาจจะพูดว่าคือ BUS คือถือเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ของ T-pop
โอ้โห
อ่า โอ้
ก็ผมว่าก็ถือว่า
ดู grand มาก
คือ ก็12 คนก็เยอะอยู่เหมือนกัน เป็นวงที่เป็นหนึ่งในวงที่ member เยอะที่สุดใน T-Pop ครับ แล้วก็พวกเราก็
อ่า
มีแฟนๆที่น่ารักมากๆมาตั้งแต่ 789 แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ให้กำลังใจมาตั้งแต่ตอนที่เรายังแบบ
ยังเป็น trainee อยู่
ยังเป็น trainee ยังไม่ได้เป็นใครเลยอ่ะในรายการ 789 ครับจนมาถึงวันนี้พวกเราแบบรู้สึก thankful appreciate กับทุกๆอย่างที่แฟนคลับได้ให้มาได้ support เรามาตลอดครับ
ครับก็ในอนาคตก็ พอได้ชมว่าเป็นปรากฏการณ์นี้เอาจริงๆผมรู้สึก
จริง
ตื่นเต้นรู้สึกตกใจ
จริง
คืออยากบอกว่า เมื่อเราได้รับคำชมนี้มาผมรู้สึกว่าเราอ่ะ ไม่ใช่แค่ผมแล้วกันเพื่อนๆ12 คนแล้วก็เพื่อนๆในค่ายอีกหลายๆคนก็สัญญาว่าจะพัฒนาแล้วก็สร้าง เขาเรียกอะไรผลงานใหม่ๆที่เอาจริงๆจะไม่ได้สร้างปรากฏการณ์แค่ในวันนี้ครับ เชื่อว่าในอนาคตก็อยากทำอะไรใหม่ๆแล้วก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็ เหมือนในวันนี้มีพี่ๆศิลปินที่ inspire เราใช่ไหมฮะในอนาคตเราก็อยากเป็นตัวแทนที่ inspire ศิลปินใหม่ๆด้วยแล้วก็คนที่กำลังจะมาในอนาคตหรือ trainee ที่ซ้อมอยู่ตอนนี้ก็ หวังว่าพวกเราจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆแล้วก็ศิลปินรุ่นใหม่ๆที่ตามมาครับ
ครับของผมคือพี่เบิร์ดครับ
อ่า ค่ะพี่ถามเลย BUS7 มาเมื่อไหร่
อ่า
BUS7 มาเมื่อไหร่
วันที่
วันที่ 5 เดือน 6 ครับคือพวกเราจะมีเพลงมาใหม่แน่นอนบอกเลยบอกไปทุกสื่อแล้วว่า
ใช่ครับ
MV เนี่ย ถ่ายเสร็จละเราแบบใช้เวลาถ่ายแบบ ทุกวินาทีเราคุ้มค่ามากใช่ไหมอลัน
จริงจริงจริง
แบบทั้งวันนี่เราแบบว่าโฟกัสกับการถ่าย MV มากแล้วก็บอกเลยว่า MV ดีมากครับบอกเลยแค่นี้เลย
โอ้ยแสดงว่าเราดูแล้ว
ใช่ ยังครับยังแต่ว่า
ดูแบบดูผ่านๆแล้วใช่ไหม
ขุนพลไปแอบดูหรือ
ดู footage ไงดู footage
ดู footage ผ่านๆอะไรนะฮะ
เปล่า ขุนพลไปแอบดูคนเดียวหรือเปล่า
ก็แอบดูมาบ้างประปรายครับก็คืออาจไม่อยาก spoil แล้วกันแต่แบบว่า ผมบอกเลยเพลงเนี้ย BUS 5ว่าแจ๋วแล้ว BUS 7ก็ไม่แพ้กันครับ
ถูกต้องครับทุกคนก็
BUS 5 BUS 5 แก
Bus 5 ใช่
BUS 5 BUS 5
คือเพลง Bus 7 ผมจะบอกเลยว่าแตกต่างไม่เหมือนใคร
อ่า
ครับผมแล้วก็มี storyline ที่น่าสนใจเน้นนะนอกจาก
ใช่
คอนเซปต์ของเพลงแล้วอะ
อ่า
storyline ใน MV ก็ยังแบบแตกต่างแล้วก็
อ่า
แบบว่า ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะดูแล้วแบบมีนึกย้อนกลับไปใน พูดแค่นี้ดีกว่า
ประมาณนี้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 ครับประมาณนี้
อย่างของเขามันจะเพลงแนวแบบจังหวะช้าหน่อยมีแบบเต้นแบบเบาๆเรามันจะแบบมาแรงกว่าเขาอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายังไงคะ
เราเป็นแบบเพลงเนี่ยพี่เพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเลย
เพื่อชีวิตใคร
เพื่อชีวิตเธอ
เพื่อชีวิตใคร
ไม่ก็อ่ะก็แบบเพลงแนวเพลงก็ ใกล้ๆกันแล้วกันใกล้ๆกันไม่ได้แบบไกลขนาดนั้น ใกล้กันฟังด้วยกัน
ครับผม คือพอเป็นเพลง unit ที่ออกมาด้วยกันนะครับเราก็จะเหมือนคงความคล้ายในแนวเพลงนิดนึงแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ แต่ก็แบบแตกต่างตามสไตล์ของ unit นั้นๆพูดเยอะไม่ได้ครับหลังพี่มีคน
yes yeah
เต้นแค่ไหน
ยืนอยู่
<laughs>
เต้นแค่ไหนเต้นแค่ไหน
เต้นแค่ไหน
เต้นแค่ไหนแค่นั้นครับ แค่ไหนแค่นั้นรอดูครับ
<laughs>
เขามีนางเอก MV แล้วเราล่ะ
ครับ เรามี
เรามีพระเอก MV ครับ
ครับ
เจ็ดไม่เจ็ดคน
12 คนครับไม่ใช่ละ
เฮ้ย
เอาแล้ว
ไปไหนเนี่ย
ไกลมากตอนนี้แบบต้องกลับมาจากทะเลก่อน
อ่ะกลับมาก่อน
เป็นยังไงบ้างพอได้แบบลองแบ่ง unit ในการทำงานการทำงานมันเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา
ผมว่ามัน เอาจริงมันเจออะไรใหม่ๆแล้วกันคือ12คนอ่ะเราจะมี position ของเราที่แบบว่าจำไว้แล้วเฮ้ยคนจะเป็นเต้นนะคนจะร้องนะหรือคนนี้จะแบบว่ารับ part อะไรของเพลงแต่พอแบ่งย่อยมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเราได้ screen time มากขึ้นเราได้บริหารท่อนตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้เหมือนแบบโชว์ศักยภาพของเรามากขึ้น ของเลย BUS 7เนี่ย
คืออะไรคืออะไรอันนี้คืออะไร
อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลย
ไอ้นะครับ
อะไรนะครับ ขาย อะไรเดีย
อ่ะ
อ่ะได้ดีวะ อ่ะ BUS 5ขายแบบขายหล่อใช่ไหมฮะ
พวกเราขายอะไรเพื่อน
BUS 7เราขายขำเอ้ย
ขำจริง
อลันใช่ไหมปรึกษาอลันแล้ว
ได้เชียว
น่าจะได้นะ ดูบอลหลังกล้องหลังพี่เขาก่อนได้ไหมครับ ได้โอเคผ่าน
ขอแบบว่า spoil ท่าความเป็นแบบ BUS7 ซิงเกิลที่กำลังจะออก
นี่ ท่านี้ผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเลย No
ท่าไหน
this seven อ้าวแห้งเลยขอโทษครับ ขอโทษครับแห้งเลยเหมือนที่ขุนพลบอกก็ได้
อ่ะในเพลงมันจะมีท่านี้
เออ
แค่นี้พอ
แค่นี้พออ่ะ
แค่นี้พอแค่นี้พอ
ให้รอเจออ่ะ
รอเจอครับรอเจอครับ BUS 7
ฝากค่ะฝาก BUS7 ของเราแล้วก็ฝากปั๊บ
ได้ครับก็เร็วๆนี้ BUS 7กำลังจะมีเพลงใหม่นะครับชื่อเพลงก็ ค่อยบอกแล้วก็ <laughs> วันที่5เดือน6เราจะปล่อย MV ออกมาให้ทุกคนได้รับชมแน่นอนครับแล้วก็ฝาก BUS 5 แล้วก็ BUS 12 ด้วยครับ
BUS 12
BUS is 12 ของทุกคนแล้วก็
ครับและเร็วๆนี้ในเดือนหน้านะครับเดือนที่ 6 ก็พวกเราจะมีรายการออกมาทางช่องวันครับเป็นรายการท่องเที่ยวนะครับ
เที่ยว
ทุกคนก็อาจจะแอบเห็นไปแล้วว่าพวกเราอ่ะไปภาคใต้มา
ใช่
แล้วก็ รายการก็จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศไทยครับ
ครับ
ไปที่ต่างๆในภาคใต้
ครับผมเอาไว้
ไปเที่ยวกันหลายจังหวัดเหมือนกันเนาะ
ใช่คือ บอกเลยเป็นแบบว่าช่วงเวลาที่เด็ก12คนได้ใช้ชีวิตร่วมกันแบบเด็ก12คนแบบธรรมดา
24 ชั่วโมง
24ชั่วโมงแบบไม่เสียเวลาสักวินาทีเลยเราอยู่ด้วยกันแบบพี่น้องของเพื่อน
ครับ คือ
และพี่ยงด้วยครับผม
ไม่ใช่ครับใช่อันนี้สำคัญมากคือไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับไม่ว่าเราจะอาบน้ำกินข้าวนอนนั่งรถฟังเพลงอะไรทุกอย่างคือแบบมันคือ12บวกพี่ยงและทีมงาน
พี่ยง
อ่า
ตลอดเวลา
ก็ฝาก
คือแบบป่าพาลูกเที่ยวอ่ะ
ใช่ feel เหมือนแบบพ่อพาลูกเที่ยวอ่ะทริปเนี้ย
ซึ่งเร็วกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
เลี้ยวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
ครับแล้วแต่ละที่ที่ป่าพาไปนะฮะ
เลี้ยว เลี้ยวกว่านี้ก็ไม่เลี้ยวแล้วพี่
ไม่เร็วจากพี่ยง
เออจากพี่ยงเลยฮะ
จริงจริงอันนี้จริง
อ่ะต่อต่อต่อ
ครับแต่ละที่ที่ป่าพาไปนะครับบอกเลยนะครับ
ครับ ทำไมฮะ
มันแบบมีทุกรูปแบบนะฮะ
รูปแบบ
ครับไม่ว่าจะหนาวจะร้อนหนาวหนาวอาจจะไม่ใช่เพราะมันภาคใต้แต่ว่าไม่ว่าจะร้อน
หนาวกี่โมง
<laughs> ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะลมแรงหรือไม่มีลมเลย
ครับ อ่ะ
ก็เขาพาไปหมดครับทุกที่
ใช่
รอดูได้ครับ
ครับฝากด้วยครับผมก็รายการมาแน่ๆเดือน6
ครับผม
มาพร้อมกับ MV BUS 7เดือน6ด้วยครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ถ่ายเสร็จกัน